สวัสดีครับวันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีในการจัดการนะครับ เมื่อมีลูกค้านะครับได้ทำการสั่งซื้อสินค้านะครับ ผ่านใน seller ของ TikTok นะครับเราจะมีวิธีการดำเนินการจัดการยังไงนะครับ เพื่อจะได้นำสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ไปส่งนะครับ ตามไปดูในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำกายรีเฟซกลิ่นตัวแรงแค่ไหนก็หายได้อย่างปลอดภัยด้วยสเปรย์น้ำกายรีเฟซ
กรณีว่าเราได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ มาสั่งซื้อในแอปพลิเคชัน TikTok Seller ของเรานะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาลักษณะนี้ครับ คุณมีคำสั่งซื้อใหม่ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนลักษณะนี้ครับ อันนี้เราก็เข้าบริหารจัดการใน Seller Center ของ TikTok ได้เลยนะครับ เราก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอหน้าหลักนะครับ ก็มีชื่อโปรไฟล์ของเราครับ แล้วก็มีหน้าตารูปแบบเหมือนของผมนี่แหละครับ และคราวนี้ปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นอะไรไหมครับว่าตรงคำสั่งซื้อตรงนี้ครับ มันจะมีรอจัดส่ง1ครับ ครับผมเรากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยตรงคำสั่งซื้อเนี่ยกดเข้าไป พอกดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือออเดอร์ที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อนะครับ เขาจะบอกอะไรบ้างในด้านนี้ครับ ก็จะบอกสถานะคือตอนนี้คือรอจัดส่งอยู่นะครับ คือเรายังไม่ส่งสินค้านะครับ แล้วถัดมาครับ เราก็มาดูอีกครับ ตรงการจัดส่งมาตรฐานนะครับ มันจะมีรูปเป็นนาฬิกานะครับ ควรกดนัดรับภายใน 35 ชั่วโมง 33 นาที 30 วินาที คือจะเป็นเวลาที่ระบบให้ร้านค้านะครับ กดเตรียมการจัดส่งนะครับผม หากเราไม่กดตามระยะเวลานะครับ ระบบจะแจ้งเรานะครับว่าเราได้ทำการจัดส่งล่าช้านะครับ และหลังจากเมื่อเราทำการกดเตรียมการจัดส่งแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เวลาในการจัดส่งสินค้าไปยังขนส่งนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบของ TikTok นะครับว่าเขาจะให้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็จะระบุแล้วก็จะเป็นเวลาที่นับถอยหลังครับ และถ้าหากเรายังไม่ส่งสินค้าอีกนะครับ ระบบก็จะทำการลบออเดอร์รายการสินค้าชิ้นนี้นะครับออกไปครับ เราก็จะไม่ได้ตังค์ได้เสียคะแนนความประพฤติครับ คราวนี้ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการกดเตรียมเพื่อจะส่งสินค้านะครับ กดเข้าไปในตัวสินค้าเลยอ่ะ กดเข้าไปเลยครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปในตัวสินค้าเลยนะครับ มันจะง่ายสุดแล้ววิธีนี้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกดเข้าไปตัวสินค้านะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นหน้ารอจัดส่งนะครับ แล้วก็มีชื่อเบอร์โทรลูกค้านะครับ แล้วก็มีสินค้าออเดอร์ที่ลูกค้าได้การสั่งซื้อนะครับ ก็บอกรายละเอียดแล้วแหละ แต่หลักๆนะครับ เรามาดูด้านล่างครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกกับเตรียมการจัดส่งครับ เราก็กดตรงนี้นะครับคำว่าเตรียมการจัดส่งครับ กดไปเลยครับ กดตามผมเลยนะครับ พอกดเตรียมการจัดส่งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเตรียมการจัดส่งสินค้า เขาก็จะบอกว่าจะให้เราส่งกับผู้ให้บริการไหนนะครับ ก็คือเอาของอ่ะไปส่งนะซึ่งการส่งเนี่ยจะมี2แบบนะครับ เห็นไหม อันนี้ของผมเนี่ยเขาจะให้จัดส่งที่ J&T Express นะครับผม แต่ของเพื่อนท่านอื่นนะครับ อาจจะเป็นแฟลชก็ได้ครับ อาจจะเป็นเคอรี่ก็ได้นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับว่าให้เขาให้เราจัดส่งที่ขนส่งอะไร จะต้องจัดส่งตามที่เขาระบุเท่านั้นนะครับ นี่สำคัญเน้นนะครับสำคัญมากเลย เพราะไม่เช่นนั้นถ้าหากเขากำหนด ส่ง J&T แต่เราเอา TikTok เราอะไป drop นะครับแต่ว่าไปส่งเองเนี้ยครับไป drop ที่แบบเคอรี่ไป drop อะไรจะไม่สามารถทำการส่งได้นะครับผมก็มีประโยชน์ใดๆครับ สุดท้ายก็ต้องไปเอาของคืนมาอยู่ดีนะครับผมถัดมานะครับก็คือวิธีการรับสินค้าครับ วิธีการรับสินค้าเนี่ยทางของ TikTok Seller นะครับ เราจะสามารถส่งของลูกค้าอยู่ 2 วิธี อย่างแรกก็คือนัดรับ นัดรับคืออะไร นัดรับก็คือกรณีว่า เราเนี่ยนัดให้ขนส่งเขามารับที่บ้านนะครับ ตัวนี้คือเราไม่สะดวกไปส่งเองนึกไปส่งที่จุดที่ drop นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมไม่สะดวกไปส่ง J&T เพราะ J&T อยู่ไกลบ้านผมมากอย่างเงี้ยครับผมแต่เขาขึ้นมาให้ส่ง J&T เงี้ยผมก็กดนัดรับไปครับ ก็พี่เจ้าหน้าที่ของ J&T เขาจะมารับที่บ้านครับ และอีกกรณีคือฝากส่ง ฝากส่งอันนี้คือกรณีว่าเราไปส่งเองที่จุด drop สินค้าของ J&T ครับ ที่สามารถ drop ได้นะครับ ต้องที่เป็นจุดที่สามารถ drop ได้ด้วยนะครับผมการนัดรับนะครับ ผมจะกดเข้าไปดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเราจะนัดรับนะครับ ดูนะครับจะเป็นไง กดนัดรับครับ เห็นไหม พอกดนัดรับเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาคือคลิกยืนยันด้านล่าง เพื่อคำขอนัดรับพัสดุ ผู้ให้บริการจัดส่งจะติดต่อคุณภายใน 48 ชั่วโมง เพื่อรับพัสดุครับผม อันนี้ก็คือหมายว่าเมื่อเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยใน 48 ชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่ของ J&T เนี่ยที่จะมารับสินค้าเขาจะติดต่อเรามาว่า คุณได้กดนัดรับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปรับสินค้าที่บ้านคุณใช่ไหมอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับเขาจะโทรเข้ามา confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากเราต้องการนัดรับนะครับ เราก็กดฉันยอมรับตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีข้อ pop-up ตรงนี้ขึ้นมาครับ ยืนยันและเตรียมการจัดส่งสินค้าครับ
แล้วกดตรงนี้นะครับ
คราวนี้ผมจะไปสอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีกรณีว่าเราไปส่งสินค้าเอง ครับกรณีฝากส่งนะครับ ฝากส่งก็คือเราไปทำการ drop ที่ผู้ให้บริการที่ทางของ TikTok นะครับเขาได้ระบุให้เราไปส่งนะครับผมที่สามารถ drop ได้นะครับ ก็เมื่อเรากดฝากส่งนะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมี pop-up ขึ้นมาเล็กๆครับตรงนี้ครับเขียนว่าเตรียมการฝากส่งโปรดคลิกยืนยันเพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป หากคุณไม่ทราบที่อยู่จุด drop กรุณาเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ J&T Express อันนี้คือเป็นกรณี J&T นะ แต่ถ้าเกิดนั้นก็เป็นอาจจะเป็น Kerry เป็นแฟลชเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าจุดไหนที่สามารถ drop สินค้าได้นะครับเอาคือเอาสินค้าไปฝากส่งอ่ะง่ายๆผมก็จะกดไปเลยนะครับ ยืนยันได้เตรียมการจัดส่งสินค้าครับปุ๊บ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ ผลลัพธ์ถัดมาก็คือมันจะเข้าสู่หน้าเตรียมการจัดส่งสินค้าครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกเตรียมการฝากส่งแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีข้อความด้านล่างมาเตรียมการฝากส่งโปรดคลิกยืนยันเพื่อไปยังขั้นตอนต่อไปหากคุณไม่ทราบที่อยู่โปรดติดต่อ เขาก็ยังพยายามบอกเราว่า ถ้าหากเราไม่รู้ว่าจุดไหนที่จะเอาไปฝากส่งสินค้าหรือ drop ได้เนี่ย ให้กดตามด้านหลังก็แล้วแต่ประเภทของขนส่งนั้นนะครับ เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ กดตรงนี้นะครับ พิมพ์ฉลากนะครับ กดพิมพ์ฉลากตรงนี้ เพื่อจะได้ฉลากสำหรับแปะหน้ากล่องนะครับ ในการแพ็คนะครับ ผมเราก็กดเข้าไปครับ พิมพ์ฉลากครับ ครับเมื่อพิมพ์ฉลากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตัวเลือกการพิมพ์นะครับ ผมจะสามารถที่จะเลือกพิมพ์ผ่านเครื่องพิมพ์ที่เป็นแบบหม้อเป็นความร้อนนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็ออกมาแปะครับ ซึ่งตัวอย่างก็อยู่ด้านล่างเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้แต่ของผมคือผมไม่มีว่างั้นนะผมไม่มีเครื่องพิมพ์แบบนั้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดรับเรากดสร้างอย่างนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราอาจจะใช้วิธีหนึ่งคือเราเข้าไปที่ TikTok Seller นะครับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ค่อยไปกดพิมพ์อีกทีนึงนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ข้อดีนะครับของการที่เราไปทำการส่งสินค้าหรือ drop สินค้าเองนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ คือเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องรอให้พนักงานของบริษัทนะครับ เข้ามารับนะครับทำให้เราสามารถบริหารจัดการเรื่องเวลาได้ข้อดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอ ถัดมานะครับ ก็คือเมื่อเราไปทำการส่งเองนะครับ เราก็สามารถที่จะทำให้สินค้านั้นนะครับ ไปได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ถึงมือลูกค้าเร็วขึ้นครับ อย่างลูกค้าสั่งวันนี้พรุ่งนี้พนักงานอาจจะเข้ามารับ อันนี้ปุ๊บก็คือเราก็สามารถไปส่งในวันนั้นได้เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของฉลากของ TikTok Seller นะครับ ที่ผมได้ทำการพิมพ์ออเดอร์ที่ผมจะส่งวันนี้นะครับออกมานะครับ เมื่อเราพิมพ์ผ่านเครื่องพิมพ์ inkjet ของเรานะครับ ที่มีอยู่บ้านนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ โดยผมกำหนดขนาดเป็น 100% ของผมนะครับ เพราะว่าให้มันเหมาะสมกับขนาดของกล่องที่ผมจะทำการแพ็คสินค้าของผมนั่นเองไม่ให้มันล้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ วิธีการจัดการกับออเดอร์ที่ลูกค้าทำการสั่งผ่านแอป Seller Center ของ TikTok นะครับผม หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ